สวัสดีจ้า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ถึงเวลาวงเวียนกรรมก็เวียนถึง ทั้งดีชั่วกรรมของใครให้คำนึง ยามมาถึงย่อมปรากฏในวังวน ชั่วชีวิตถูกวางบทกำหนดไว้ ทุกๆอย่างที่ทำไปย่อมได้ผล เป็นกรรมกฎบทคันลองของทุกคน จะไม่มีใครหนีพ้นแม้คนเดียว สิ่งที่ได้ด้วยตัณหาโลภโกรธหลง ถ้าไม่ยอมปล่อยปลงก็หวาดเสียว ถ้าตัณหาพาพลาดพลั้งเพียงครั้งเดียว จะสุขทุกข์ก็เต็มเหนี่ยวตามกฎเกณฑ์ สรรพสิ่งจริงแท้คือไม่เที่ยง ไม่เอ็นเอียงเฉยไฉต่างได้เห็น ล้วนเป็นทุกข์ลำบากแสนยากเย็น ตรงประเด็นคือยิ่งมีก็ยิ่งทุกข์ หลักธรรมจำง่ายๆใช่ยุ่งยาก ถ้ามากเรื่องก็ลำบากอยากพบสุข กฎแห่งธรรมให้วนว่ายในเวียนทุกข์ ถ้าพ้นทุกข์สุขสงบก็จบกัน อนิจจาทุกขังอนัตตา คือธรรมะสัญญาที่สร้างสรรค์ ให้สัญญาณเตือนสติในทุกวัน ให้ปล่อยวางและเท่าทันในสัญญา ครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ ขอให้มีความสุขกับการทำงาน ขอให้ก้าวหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง มีสติ นะครับ